พอใจเถิดที่เกิดพอเพียง ชีวิตร่วมเคียง อยู่บ้าน ท้องนาบ้านนอก อิ้วพอเพียงครับพอเพียงมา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 พี่น้อง พริกบ่พริกบ่ครับพริกบ่ ใครอยากได้พริกบ้างครับมาเด้อมาเด้อพี่น้อง ใครใครได้พริกไปตำน้ำพริกก็บอกกันเด้อนี่นี่นี่พริกครับพริกพริกดกดก เม็ดแดงแดงเลย นี่กำลังอร่อยอร่อยเร็วมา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  เอ๊ะตำน้ำพริกอะไรกินดีวะตำน้ำพริกอะไรกินดีวะ เสียบบ่เนาะ